สวัสดีเพื่อนๆชาว Wormate ทุกคนนะคะ ช่อง Jume Awesome ต้องขอกล่าวคำสวัสดีอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราพบกันนะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Wormate นี่แหละ ครั้งนี้พี่จุ๋มก็หวังว่าพี่จุ๋มจะได้ที่10 ล้านอัพนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยเขาปิดท้องเขาแน่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ คนละตัวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลายเดียวกันน่ะพี่จุ๋ม มันลายเดียวกันนะจ๊ะ อย่างงและลังเลอย่าเข้าไปในท้องเขามันลายเดียวกันน่ะ เราก็เข้ามาสู่ในท้องเขาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คิดว่านะ โห ตัวเขาก็ใหญ่มากเลยนะตัวเนี้ย วิ่งจนแบบคะแนนหายหมดแล้ว ไม่เป็นไรจ้ะ เราก็หวังว่าตัวนี้จะต้องตายแล้วก็คลาย นี่ โอ้โห โอ้โห พี่จุ๋ม โอ้โห เจอทางออกแล้วค่ะ เฮ้ย โอ้ย ได้มานิดนึง ใครตายก็ไม่รู้ ก็กินกันตัวใหญ่จ้ะ จุก ตาย โอ้ พี่จุ๋มตื่นเต้นมากเลย ประจันหน้ากันเลยอะตัวเล็กกับตัวใหญ่ 7,900 นะจ๊ะ บ๊ายบายไปก่อนนะ